อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
เปิดเปิดวัดแล้วเหรอ เปิดวัดแล้วนะ เปิดซะ เรียนรู้กับเขามาหลายปีแล้วล่ะ โควิดก็ แต่ชีวิตนี่มีค่านะ ชีวิตนี่มีค่า ทำให้ตัวเองเสียท่าก็ได้ เพราะไม่เข้าใจ ตามนิสัยวาสนา นั่นคือชื่อ ตัวจริงๆก็คือสิ่งที่นึกคิดอารมณ์ที่แสดงออก นั่นคือนิสัยสันดาน ดูคนเราเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปยังไง เปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลง ก็แสดงออก สังขารที่คิดหรืออารมณ์ แล้วก็นำออกมาขาย ถ้าสติปัญญาไม่มีไตร่ตรองไม่ออกมีอะไรก็ล้วนๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่นำออกมา นั่นล่ะผู้มีสมบัติเป็นเช่นไรทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ขึ้นทันทีทันทีแต่การตื่นจิตตื่นใจรู้เนื้อรู้ตัวตัวเองไม่ทราบนะ นี่แหละพุทธศาสนาจริงๆนะ พูดไปเยอะ ไม่ได้รู้เรื่องแต่ย่นเข้ามา ต้นเหตุที่มาสร้างกรรมคือการกระทำมันเจตนาคือตัวกรรมเพราะความหลง อาการของขันธ์ทั้งห้าเนี่ย จิตดวงนี้ผู้รู้ อัตโนมัติ จนกว่าจะรู้จัก มีเครื่องระงับรู้จักใคร่ควรกว่าจะนำออก ก็แสดงออกมาด้วยความรอบคอบแยบคาย สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติ แต่ก่อนนั้นใครจะทราบ พระองค์นี้ก็ไม่ทราบ แต่พอทราบแล้วมันเป็นแบบไหนคราวนี้ กราบพุทธเจ้า กราบพระธรรมกราบพระอริยสงฆ์ แล้วคำว่าทำดีละชั่ว เห็นอยู่ชัดๆด้านสติปัญญา ใจมีหลัก มีอะไรมั่งจะไปเบียดเบียนกับใคร แต่สิ่งที่ให้คือความเกื้อกูลความมีน้ำใจปรารถนาหวังให้เขามีความสุข มันนำออกมาตลอด นั่นนั่นคือสมบัติแล้ว ผู้นี้สุกโตเป็นที่หวังอยู่ที่ไหนก็มีแต่เป็นหลักให้คนอื่นเกาะและเป็นคติตัวอย่างเพราะนำออกมีแต่ความดีทั้งนั้น สัมผัสได้ด้วยใจตัวเองนะ เห็นผู้อื่น ก็ไม่เสมอต้นเสมอปลายเพราะปัจจุบันสติขาดรอบคอบแยบคายไม่มีก็ออกมา มีสูงมีต่ำมีสุขมีทุกข์มีผิดมีถูกเหมือนกับเราเราเราท่านท่าน แต่ถ้าสติปัญญาเรา มันมีหลักขึ้นวงปัจจุบันแน่ รู้แล้วนะแม้ปัจจุบันนี้ก็ ไม่รู้จะไปหลงกับมันทำไม อารมณ์ที่ใจเป็นผู้รู้แล้วก็หยิบแล้วมาเป็น หาประมาณได้ยังไง มองดูสัตว์โลกไม่ว่าคนหรือสัตว์ ไม่ว่าเพศชายเพศหญิงอายุไขวัยโง่ฉลาดยากดีมีจน มาแสดงออกอยู่อย่างนั้นนั่นแหละสิ่งที่องค์ศาสดา ถัดออกมาจากพระองค์ท่านตรัสรู้ เห็นความจริงที่มีอยู่ แต่มาเห็นโทษ ผู้รู้คือใจตรงนี้แหละคือตัวเองนั่นแหละ เขาก็เล่นแบบเขา เราก็เป็นแบบเรา เอาแต่เรื่องการการกระทำผู้อื่นนะเพราะตัวเอง นั่นก็หลงในตัวเองนั่นแหละเห็นได้ยินได้ฟังออกสัมผัสสัมพันธ์แต่ละวันแต่ละคืน เป็นอยู่อย่างนั้น ตามหาศาสนา ตามหาธรรม หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเพราะเคยไม่เคยมาดูความจริงทั้งถูกทั้งผิดนั่นวงอริยสัจ คำว่าทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคความคิดที่เป็นประโยชน์ความคิดที่เป็นโทษ มีอยู่ประจำวาระไหนที่ขึ้นแต่การไตร่ตรองนั่นเลย ย้อนเข้ามานี่มาเรียนตรงนี้ ถึงว่ามีธรรมมีวินัย ในการดำเนินมีหลักของใจ มีขอบมีเขตมีเครื่องเปรียบเทียบแล้วก็มาไต่มาตองเพราะผล ออกไปกระทำหรือเห็นคนอื่นกระทำเรายังไม่กระทำนั่นนะ ผู้ที่เกิดมาตาก็ตาจะมีวี่แววหน่อยหูก็หูจะจะเป็นหูที่จะเอาเรื่องแต่ดีเข้ามา ภายในจิตใจมีการไต่ตรองคัดแยก เปรียบเทียบ แล้วก็รู้จักในการที่จะหยิบจับอะไรนะ ปฏิบัติกันให้เป็นใครหาแต่เรื่องมันก็มีแต่เรื่องนั้น ใครไม่มีเรื่องเรื่องแต่ดีก็แสดงออกนั้นนะ คุณค่าของคน แม้จะทำถูกถ้าเราไม่รู้จัก ฟังก็ดูเถอะ ทำดีกับคนไม่ขึ้น แล้วก็เลิกทำซะเสียทั้งๆทำความดีความเมตตาเกื้อกูล เนี่ย แต่กับตัวเองยังไม่รู้จักในการทำตัวเองในความหยิบยื่นมีน้ำใจ แต่หวังแต่ให้คนอื่นนี่ตอบแทน ท่านจึงเห็นในสิ่งที่เกื้อกูล ก็เกื้อกูลตัวเองนี่แหละ นั่นแหละสมบัติที่ออกแสดงออกล้วนๆทานะคือการให้ ความมีน้ำใจทานศีลภาวนา ฝากเอาไว้นะ ไม่พูดอะไรเยอะหรอก ยังไงก็ถ้าใครไม่ฝึกนะ สิ่งที่ฝึกสติคือความรู้ตัว จะเอาอะไรเป็นการฝึกนะ ถ้าไม่รู้จักนี่นะพระพุทธเจ้าก็สอนให้ ย่นเข้ามามาดูลมหายใจเข้าออก นั่น อีบทเดินเราก็อยู่กับอีบทที่เดิน จะเอาอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนก็กำหนดรู้ขณะปัจจุบันเราเคลื่อนไหวไปมา จะหยิบจะฉวยจะทำการงานอะไร รู้ตัว ไม่มาสงสัยไปไหนสงสัยก็กลับเข้ามาตรงนี้ ถ้าอยู่ต่อเนื่องเรื่องอื่นก็ไม่มีมีแต่เรื่องกำลังทำอยู่นั้นก็ขึ้นปัจจุบัน แต่เราจะฝึกก็ฝึกมาจากที่ลมหายใจนั่นนะ ขวาพุทธซ้ายโธ พอฝึกแล้วจิตมันมีการถอยกลับแล้วมาอยู่กับสิ่งที่มอบให้รู้นะ แล้วก็มันเพ่นพ่านไปไหนแต่มีหลักที่กลับย่นกลับให้มารู้ นั่นรู้ตัวจะเกิดขึ้น แต่ความเข้าใจขณะเราอยู่กับลมหายใจเข้าออกไม่เห็นมีเรื่องอะไร แต่หายลมหาว่าหายใจอึดอัดแล้ว หนัก หรืออยู่ไปอยู่กับความคิดแม้ก็รู้ลมหายใจเข้าออกก็หาว่าหนักอีก มันไม่เห็นลมเฉยๆอะไรจะแปลเป็นความหมายขึ้นมาเป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องอันนั้นเลยนะ นั่นแหละเจตนาคือตัวกรรมการกระทำการเกิดอยู่อย่างนั้นตลอดเลยล่ะ ขอคิดความหมายที่คิดขึ้นมา เรารู้แล้วก็ไปเล่นไปตามตรงนั้น แต่ถ้าฝึก นั่น เห็นความนึกคิดแต่มันหลงแต่พอถอยกลับกลับมาลมหายใจหายใจรู้ตลอดไอ้ความคิดก็หายความหมายก็ไม่มีเห็นแต่ลมเฉยๆแล้วไม่มีเรื่อง จนจิตจะตื่นแล้วก็เข้าใจ เฮ้อ สิ่งที่ควรให้เกาะแต่พอเกาะความนึกคิดหรือภาพในจิตที่คิดเป็นอารมณ์เรื่องใดมีแต่เรื่องไม่มีหยุดมีหย่อนไม่ว่าอดีตหรืออนาคต แต่มันก็คิดขึ้นปัจจุบันนี่แหละแล้วก็หลงไปตามอย่างนั้น หาประมาณไม่มีนะ จะภาวนามาเท่าไหร่ กี่พรรษาเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิม ถ้าตัวเองไม่รู้ตัวขาดสติเมื่อไหร่ไม่รู้ตัวเดี๋ยวนี้ก็ ไม่อยู่ถนนแล้ว ปัจจุบันนี้หลงทิศออกไม่นี่ไม่ว่าซ้ายหรือขวา อืม คือความหมายเนี่ยออกไปเล่นไปตามสิ่งนั้น กว่าจิตมันจะตั้งมั่นแล้วมีความว่างอยู่ภายในนะ เราจะรู้ว่าศาสนาทรงค่าขนาดไหนแล้วการเกิดมานะหาประมาณได้ยังไง มันขึ้นลงอยู่ตลอดนะ ฝากเอาไว้ เอาละนะรับพรนะเอาตอนนั้นล่ะ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสากลัง เอวะเมวะอิตุรินังเปตานัง อุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังจิปเมวะ สมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโดปนะละโส ยะถามณีโชติระโสยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโค วินาศตุมหเตภวันตลายโย สุขีดีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสะนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏ ตันติ อายุวันโนสุขังบะลังภวะตุสัพมมังคลัง ละขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาสุติภาวันตุ เต เออเอ การเข้ามาวัดก็แสดงออกเจตนาคือตัวกรรมนะ ความรู้ มีแง่หนึ่งถึงจึงขยับ ก้าวขามามาวัด มารู้การเสียสละมาสัมผัสมาได้ยินได้ฟัง แต่สิ่งที่พวกเราขาดขาดในสิ่งที่รัฐ ไม่รู้จักงาน ของตัวเอง นึกว่ามันจะอยู่แต่ที่วัด ขณะออกไป ตื่นขึ้นมาก็นั่นสติปัญญาติดแนบแล้วจะออกเกี่ยวโยงกับใคร ฐานะหน้าที่ ที่เกี่ยวโยงกันยังไงปฏิบัติแบบไหนพูดจาเช่นไร ทั้งวันทั้งคืน มีหลักของใจนั่นแหละผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ส่วนมากมันหายไปหมด ก็เลยไม่ค่อยรู้จัก ก็มีแต่สะสมมีแต่เรื่องบาดหมางมีแต่เหตุการณ์ที่เหนี่ยวนำแล้วก็เป็นสัญญาอารมณ์ กว้านเข้ามากว้านเข้ามา ไม่เคยขบคิดพิจารณาแล้วก็ จบมันจบไปจบไป จอมปราชญ์นักปราชญ์บัณฑิต ท่านมีสติปัญญาของธรรมติดแนบอยู่ตลอด แต่ก่อนก็เหมือนเล่าเล่าท่านท่าน ถึงว่าสติธรรมปัญญาธรรม ใจที่มีหลักนั้นสมาธิธรรมรู้จักแล้วจะหนีไปไหน มีอะไรจะจะมองตัวเอง มองดูผู้อื่นถ้าไม่รู้เรื่องก็หาแต่เรื่อง แต่ใจมีหลักแล้วเป็นคุณธรรมแล้วมองที่ไหนฟังอะไร มีแต่น้ำใจที่ไหลออกไป ที่จะออกไปเกี่ยวโยง แต่ถ้าไม่มีคุณธรรมมีแต่ออกไปหาเรื่องนะ มีแต่จะเอาเรื่องมีแต่เหยียบแต่ย่ำมีแต่ความบาดหมางความเกลียดชัง แล้วแต่ละวันเดือนปี คืออะไร ไม่เคยได้เห็นมีแต่ฉลาดมีแต่เก่ง นั่นแหละสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะโลภโกรธหลง นั่นคือชื่อแต่ถ้าเราแสดงออกอารมณ์ที่มีเรื่องราวที่เกิดจะออกไปเกี่ยวโยงกับใคร ไม่เคยรู้ตัว มีแต่ว่าตัวเองนี่ถูก พระเป็นผู้สงบ จริงๆแล้วไม่ได้เพ่นพ่านไปไหนหรอกพระ ไม่รู้จะเพ่นพ่านไปไหน ความเมตตาเนี่ยไปนั่นไปนี่ทำนั่นทำนี่ จริงๆแล้วเราอยู่กับที่ นั่นก็คือสอนสอนแล้วนะ ข้างในไม่มีเรื่องไม่หาเรื่อง นั่น ไม่มีเรื่องในตัวเองแม้ใครเกี่ยวโยงออกไปมีแต่เรื่องดีๆ นั่นละสอนคน ไม่ได้สอนอะไรเยอะนะ สบายจริงๆนะ เอาละไปพอแล้วให้พรยัง ให้แล้วนะ เอากราบพระจ้ะ กราบพระกัน
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยา
สี่สิบหก